5 เรื่องที่ไม่จำเป็นต้องคิดหลังดู F1 The Movie แต่ถ้าลองคิดคิดดูแล้ว 1. นักแข่งฟอร์มูล่าวันได้รับเงินเพื่อขับป้ายโฆษณาที่เคลื่อนที่เร็วจนไม่มีใครสามารถอ่านอะไรที่ติดบนรถไว้ได้เลย 2. การดูแข่ง F1 ที่บ้านผ่านจอทีวี จะทำให้คุณเข้าใจและเห็นทุกอย่างได้มากกว่าการไปดูที่สนามจริง 3. นักขับ F1 เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ให้ความสำคัญกับเสี้ยววินาทีแบบสุดๆ 4. นักแข่ง F1 ให้ความสำคัญกับสัญญาณไฟจราจรมากกว่าความเร็วสูงสุดที่กฎหมายกำหนด ขอแวะรีวิวสั้นๆ F1 The Movie เป็นหนังที่ควรดูในโรง IMAX จริงๆ ครับ เพราะถ่ายทำด้วยฟิล์ม for IMAX ทั้งเรื่อง ทำให้เห็นสัดส่วนภาพแบบเต็มจอ IMAX เต็มตามากๆ ทั้งภาพทั้งเสียง เหมือนได้ไปอยู่ในสนามแข่งแล้วนั่งอยู่หลังพวงมาลัยไปกับพระเอกจริงๆ เลย และการเล่าเรื่องก็บิวอารมณ์ได้ดี โคตรลุ้น โคตรเชียร์ เหมือนได้ไปดูแข่ง F1 จริง ๆ เลย พอถึงจุดหนึ่งนี่ผมน้ำตาแทบแตก ถ้าไม่ติดว่าในโรงหนังเขาห้ามส่งเสียงรบกวนนะ ผมคงลุกกระโดดแล้วส่งเสียงเชียร์ไปแล้ว ให้ 10 เต็ม 10 เลยครับเรื่องนี้ F1 The Movie ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น ยังไงก็แนะนำให้ไปดูในระบบ IMAX กันนะครับ 5. คุณอาจเป็นนักขับ F1 ที่เก่ง และขับได้เร็วที่สุดในโลก เพียงแต่ว่าคุณแค่ไม่มีโอกาสได้ขับมัน